ผมตื่นเต้นอาจารย์คนดูเยอะปกติผมอะพันสองโหอาจารย์ติดมากี่ตัวเนี่ยสี่ตัวเลยเหรอ
ตอนนี้ไม่รู้แล้วช่องไหนเป็นช่องไหนไม่เนี่ยติดไปก่อน
แล้วอาจารย์เวลาเลือกคำถามก็ดูทางคอมเนี่ยครับ
ใช่ดูต้องดูผ่านคอมเพราะว่าไม่งั้นมันหาคำถามไม่เจอ
แล้วอาจารย์อ่านทันได้ไงเยอะมากเลยพิมพ์
ก็ไล่ๆไปเรื่อยๆเดี๋ยวมันก็ทัน นิกกี้
แล้วถ้าเกิดมีคนส่งของขวัญให้อาจารย์จะขอบคุณเขาไหม
ไม่ขอบคุณอะ
ส่งหนวดส่งอะไรให้ไหมให้ขอบคุณไหมอาจารย์
ไม่ คนมันชอบใส่นี่ให้อาจารย์วิก
อ่าวิกวิกก็ได้ ถ้าอาจารย์อยากได้วิกผมอยากให้อาจารย์เป็นร็อกสตาร์อ้าวอาจารย์มา
เอาใส่หัวอีกแล้ว
เอาเอาทำไมใส่หัวตัวเองอะ
ใส่หัวกระบาลตัวเองนะ
ทำไมผมออกก่อนผมใส่วิกให้ อาจารย์ดูนะครับวิกมานะครับอาจารย์ครับเอาทำไมไปขึ้นข้างบนอะ
เดี๋ยวมันจะลงมาไง
ลงมาไหม
นี่ไงลง้แล้ว
มาแล ว อามาสองหมื่นคนนะครับมีคำถามอะไรอยากถามอาจารย์นะครับนี่อาจารย์เขาจดมาแล้วนรกกับสวรรค์มีจริงไหมอาจารย์
มีมีจริงอยากไปไหมล่ะ ปัญหาไม่ได้มีจริงหรือมีจริงปัญหาคือมึงจะได้ไปหรือไม่ได้ไปแต่กูว่าน่าจะได้ไปมากกว่าไม่ไปอะนะ
อืม อ่า ได้ไปนรกหรือได้ไปสวรรค์
เออ กูว่าน่าจะไปนรกกันนะเออนรกส่งมาเกิดอย่าก็ต้องกลับไปที่เกิดที่เดิม
นี่
เออ
อาจารย์แล้วผมเป็นคนกลัวไก่เนี่ยมันถือว่าเป็นกรรมของผมไหมครับกลัวไก่
อันนี้เป็นที่ความกลัวของมึงเองมึงมโนเพ้อพบไปเองปรุงแต่งเองกลัวไก่คนอะไรกลัวไก่
อืม เออ
แล้วกินไก่ไหม
กินไก่ทอดครับ
อ๋อกินไก่ทอดแต่กลัวไก่
ถ้าไก่ต้มไม่กินครับอาจารย์ไก่ทอดกิน
เอออันนี้น่าจะเป็นความปัญญาอ่อนของตัวเองอะนะ
มีวิธีแก้ไหมครับ
อ่ะมึงกลัวผีมึงทำยังไง
โอ้โหผมเคยท้าผีนะอาจารย์
อ่า
เคยเคยท้าผีนะ
อ่า
มาสิเดี๋ยวจัดให้สักทีหนึ่ง
อ่า
อ่า
อ่ะมึงกลัวไก่ทำไง
ไม่กล้าท้ากลัวมันมา
<laughs> เอาก็ทำแบบเดียวกันที่มึงท้าผีเมื่อกี้นี่ไง
โอ้ไม่ไหวอะสิอาจารย์กลัวสิกลัวสิ
<laughs> เออ
อาจารย์แล้วจริงไหมว่าถ้าเกิดว่าผมทำดีในชาติเนี้ยชาติหน้า ผมก็จะเกิดเป็นคนที่แบบว่าพร้อมทุกอย่างอีกทีหนึ่งจริงไหม
ใช่การกระทำทางกายวาจาใจไงเป็นเหตุเป็นปัจจัยให้ชาติหน้าหรือภพหน้าของเราเนี่ยมีความเจริญหรือไม่เจริญ
อืม
ตัวนี้เป็นเหตุเป็นปัจจัยสำคัญสูงสุดเพราะนั้นการกระทำเรา
อืม
ตัวสำคัญที่สุด
เมื่อกี้ผมดูอยู่เขาบอกว่าอายุยี่สิบห้าเบญจเพสจริงไหมคะอาจารย์
เบญจเพสจะมีจริงอะไรมันเพ้อเจ้อ
อืม
พวกมึงถ้ามันมีเบญจเพสจริงพวกมึงจะมีชีวิตรอดเกินยี่สิบห้าได้แล้วก็ตายกันหมดแล้วสิใช่ป่ะมึงบอกไม่มีอุบัติเหตุอุบัติภัยตอนอายุยี่สิบห้าอะไรมึงผ่านยี่สิบห้ากันมาทั้งหมดเนี่ยนั่งแหกตาดูกันเนี่ยแต่ละคนเนี่ยก็รอดกันมาได้แล้วมันจะมีอะไรปีชงไม่มีมีแต่ปีปัญญาอ่อนพระเจ้าบอกว่าวันเดือนปีคืนเนี่ยไม่มีผลต่อการใช้ชีวิต
อ่า อืม
มีแต่สติสัมปชัญญะถ้าในปีนั้นมึงใช้สติในการดำรงชีวิตมึงก็รอด
อืม
ไม่มีผลเรื่องปีชงปีแชงไม่มีไม่ต้องไปแก้
เอาแสดงว่าปีชงไม่มีจริงเหรอ
ไม่มี
ถ้าปีชงไม่มีจริงแล้วทำไมคนถึงต้องไปแก้แก้ชงแก้ดวงแก้อะไรเงี้ยอาจารย์
อ่ะแล้วมึงไปแก้กันทำไมอ่ะ
ก็หมอดูทักไอ้จ้า
อ่ะแล้วมึงไปเชื่อเขาทำไมหมอดูทัก
อ่า
ก็นั่นน่ะปัญหาที่พวกมึงไปชอบดูดวงกันไงมึงไปให้หมอดูทักอย่างนั้นหมอดูทักอย่างนี้
อืม
ถ้าพูดแบบง่ายๆนะหมอดูไปพ่อแม่มึงเหรอ
อ่า
เออมึงไปฟังเขาทำไมไม่ต้องไปฟังเสียเวลามันมีแต่ความเชื่อผิดเป็นความเห็นผิดมึงเอาเงินไปปัดตัวไปแก้ตัวแล้วหวังว่าชีวิตมึงจะดี
ครับ
ชีวิตจะร่ำรวยชีวิตปีนั้นจะประสบความสำเร็จการงานการเงินจะคล่องตัวก่อนมึงคล่องตัวเสียตังค์แล้วน่ะ
อืม
เสียตังค์ปัดตัวเสียตังค์สะเดาะเคราะห์ต่อชะตา สุดท้ายมีอะไรดีขึ้นไหมไม่มีเหมือนเดิมมึงแก้มากี่ปีแล้วปีชง
อ่า
ดีขึ้นยัง
ยังครับอาจารย์
เออแล้วมึงไปแก้ทำไมอ่ะ
เอาอาจารย์ปีชงไม่มีปีโป้มีไหมปีโป้
ปีโป้มีกูทุกวันอะนะ เอ
<laughs>
อ
อาจารย์จริงไหมวันพุธห้ามตัดผมเลย
ใครห้ามอ่ะกูก็เห็นเออแล้วมึงเชื่อทำไมล่ะก็อย่างอีกกลับไปอีกแบบเดิมอ่ะกูโกนหัวทุกวันกูยังไม่เป็นไรเลย
ความเชื่อ อืม
โกนละตายไหมตัดละตายไหมแล้วร้านตัดผมในห้างกูก็เห็นเขาเปิดวันพุธกันนี่แล้วมึงไปตัดไปเป็นอะไรแล้วมันก็ไม่เห็นเป็นอะไร
อ่า ครับ อ่า
มีแต่ปัญญาอ่อนห้ามตัดผมวันพุธมึงเชื่อมึงก็เชื่อไปแล้วแต่มึงเถอะเออมึงจะตัดวันไหนก็ตัดไปเถอะไม่เป็นอะไรหรอกกระบาลมึงอ่ะใครเป็นคนจ่ายตังค่าตัดผมแล้วก็มึงไม่ใช่เหรอ
อาจารย์ผมขอถามอาจารย์อีกอย่างหนึ่งอาจารย์อย่าโกรธผมนะครับอันนี้ผมขอถามได้ไหม ผมมาเป็นคนติดอ่างครับอาจารย์ทำไงให้หายติดอ่าง
มึงติดอ่างไหน
ติดอ่างคือพูด พูดติดอ่างพูดตะขุกตะกักอ่ะ
อ๋อ
พูดติดอ่างอาจารย์ทำไงให้หายติดอ่าง
มึงมุดอย่างเดียวเลยใช่ไหมแล้วตะกิดตะกักอย่างเดียวเลยใช่ไหม
ติดอ่างคือเป็นคนพูดติดอ่างคือพ่อผมติดอ่างอาจารย์
อ๋อ
แล้วเวลาผมพูดอ่ะผมก็จะติดอ่างทำยังไงให้หายติดอ่าง
มึง มึงก็ต้องพูดช้าลงสิ
อ่า
มันพูดตะกุกตะกักเพราะพูดเร็วเกินไปกว่าสมองมันคิดไงมันก็เลยพูดติดติดขัดขัด
ครับ
แต่ถ้ามันเป็นสภาวะของโรคภัยไข้เจ็บก็ไปรักษาถ้ารักษาไม่ได้ก็ยอมรับสภาพไปตามความเป็นจริง
อืม
แค่นั้นเลย
จาตุรงค์โพธารามเนี่ยเคยบอกผมบอกว่าให้กินอวัยวะเพศหมูและผมจะหายติดอ่างอาจารย์ว่าจริงไหม
อ่า จะจริงอะไรลองกินดูสิ มึงก็ลองดูก่อนจะได้รู้ไงว่าติดเอาไม่ติดถ้าไม่ติดมึงก็ด่าจตุรงค์ไงเอากระโถนกูไปตีปากมัน
โอ้โห โอ้โห
แนะนำในทางที่ผิดกูเห็นอยู่นะคลิปมันเอาไปเลียนแบบกูขายน้ำพริกเนี่ย
อ้าว